นี่เป็นประเพณีแก้มื้อนา
แบบประเพณี เฮาฮับมรดกจากป้อจากแม่เฮาตี้ล่วงลับไปแล้วอย่างเงี้ยเจ้า เฮาก็ทำแตนป้อแตนแม่ไปเนี่ย เปิ้นเยียะกะ
เขียนชื่อใส่ข้างในปะกะตืน
ค่ะ ค่ะ
แล้วนี่เป็นอย่างครับ เป็นตุงอะฮะ
เป็นตุง อันนี้คือจ้อ อันนี้คือตุงค่ะ
ครับ ประเพณีตอบส้ายตานแตน หรือฮ้องว่าประเพณี
ตานข้าวเปียกข้าว
ตานข้าวมื้อนาของชาวลำปางหลวงนะครับ เทศกาลเข้าพรรษา สวัสดีครับ หมายเรื่องเมืองพุทธวันนี้นะครับ ผมอยู่ที่วัดพระธาตุลำปางหลวง ตำบลลำปางหลวง อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง เป็นวัดที่เก่าแก่ของชาวล้านนานะครับ เป็นวัดที่ประดิษฐานองค์พระบรมธาตุเจดีย์บรรจุพระเกศาของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็ยังเป็นองค์พระบรมธาตุเจดีย์นะครับ สำหรับคนเกิดปีฉลูหรือว่าปีวัวมากราบสักการะบูชากันอย่างมากมาย เป็นพระธาตุประจำเมือง พระธาตุประจำปี พุทธศิลปกรรมสวยสด และก็งดงาม ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากสกุลช่างของสุโขทัยด้วย สกุลช่างของลำปางด้วยนะครับ ประเพณีของวัดพระธาตุลำปางหลวง เมื่อถึงช่วงฤดูกาลเทศกาลและพิธีกรรมเวียนมาบรรจบครบรอบในแต่ประเพณีนะครับ ที่ปรากฏอยู่ในตำนานของวัดพระธาตุลำปางหลวง โดยเฉพาะช่วงฤดูกาลเข้าพรรษาก็จะมีประเพณีแก้มื้อนา ซึ่งชาวลำปางหลวงนั้นมีความกตัญญูกตเวทิตานะครับ ต่อทั้งบรรพชนด้วย ต่อสถานที่ด้วย โดยเฉพาะพื้นที่ที่บรรพบุรุษได้เคยทำนา และก็ปลูกข้าวนะครับ เป็นสถานที่ของวัดพระธาตุลำปางหลวงโดยทั้งสิ้น เมื่อเก็บเกี่ยวฤดูกาลทำนาแล้วนะครับ ก็จะนำข้าวเปลือกและก็กัปปิยภัณฑ์ของกิ๋นของตานนะครับ มาตอบส้ายตานแตน โดยมีพระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญนะครับ มาประกอบพิธีทั้งไหว้พระสมาทานเบญจศีล และก็ฟังเทศน์ มีไปตลอดทั้งวันนะครับ โดยเฉพาะ 8 ค่ำ 15 ค่ำ ไปสิ้นสุดนะครับ ในวันพระช่วงฤดูออกพรรษา นี่เป็นอัตลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีเชิงพุทธของชาววัดพระธาตุลำปางหลวง ประเพณีนะครับ ที่ชมและก็หาดูได้ยาก ประเพณีแก้มื้อนา เดี๋ยวเราไปชมดูที่ในวิหารหลวงกันใกล้ๆ ครับ
คนบ้านเดียวกั๋นมันก็เอาใจ๋กั๋นเป๋นธรรมดานะคะ
แต่กั๋นเนาะ แต่เงาผ่านมาหลายสมัย หมู่
เปิ้นเยียะกะ
เขียนชื่อใส่ข้างในปะกะตืน
ค่ะ ค่ะ
แล้วนี่เป๋นหยังครับ เป๋นตุงอะฮะ
เป๋นตุง อันนี้คือจ้อ อันนี้คือตุงค่ะ
ครับ ล้านนานี่จะมีตุงหลายตุงเนาะ
ตุงเหลืองๆ เรียกอะไร
ตัวแหลมๆ
อันนี้ตุงจ้อ แล้วก็ตุงคนต๋าย จดเอาลายหมายเอาจื้อใส่ข้างในนี่เลยนะครับ ของกิ๋นครัวตาน ตานไปหื้อป้อแม่ แสดงถึงความกตัญญูกตเวทิตา เรียกว่าประเพณีตอบส้ายตานแตน หรือฮ้องว่าประเพณี
ตานข้าวเปียกข้าวสาร
ตานข้าวเปลือกข้าวสาร ตานข้าวมื้อนาของชาวลำปางหลวงนะครับ เทศกาลเข้าพรรษา ตุงกระด้างนะครับ นี่เป็นธรรมาสน์นะครับ ที่พระสงฆ์จะขึ้นไปเทศน์นะครับ ของวัดพระธาตุลำปางหลวง ธรรมาสน์เก่าแก่นะฮะ พระเจ้าล้านทอง ตานข้าวมื้อนา มื้อแรกก็คือเป็นศีลแรกของเข้าพรรษา ชาวลำปางหลวงก็จะนำของกิ๋นครัวตาน เครื่องไทยธรรมไทยตานสำรับ
ครับ
มาตานหื้อกับบรรพบุรุษป้อเกิดแม่ก๋าย
เจ้าของนา
เจ้าของนา เจ้าของตี้ ตอบส้ายตานแตน จดเอาลายหมายเอาจื้อ
ครับ
เปิ้นจะจดเอาลายหมายเอาจื้อ แล้วก็มีจ้อตุง จ้อตุงหนึ่งตั๋ว แล้วก็อันตุงของคนต๋ายนะครับ หรือว่าตุงของตั๋วแทนของผู้วายชนม์นะครับ ทำทุกปี๋เลยก่อครับ
ครับ
ประเด็นเสร็จแล้วเต้านี้ก่อนแรง กำไปรังมากำบังเกิด